อัสสลามุอะลัยกุมครับ สวัสดีครับ วันนี้มาเจอกับ Aduenan Vtg อีกแล้วนะครับ วันนี้มานำเสนอ มีด มีดตัดยางบีโดนะครับ วันนี้มานำเสนอมีดมีดตัดยางบีโดนะครับ นี่นะครับ มีดตัดยางนะครับ นี่นะครับ สวยมากเลยนะครับยี่ห้อบีโดนะครับ นี่นะครับ มีดบีโดนะครับ ความยาวใบมีด เก้าจุดห้า นิ้วนะครับ เกือบเกือบสิบนิ้วนะครับ ความยาวใบมีดนะครับ ด้ามก็เกือบเกือบหกนิ้วนะครับ ห้านิ้ว ห้านิ้วแปดนะครับ แล้วก็มีรูด้วยที่ด้ามนะครับ มีรูไว้สำหรับถ้าตัดยางต้นแก่ๆก็สามารถสวม สวมด้ามได้นะครับ นี่นะครับ สวยมากเลยนะครับ ใช้คล่องมือนะครับ เป็นงานมาเลเซียนะครับ สวยมากเลยนะครับ บีโดนะครับ ใช้เหล็ก เหล็กอย่างดีนะครับ นี่นะครับ ทรงมีดนะครับ ทรงมีดคล่องมือนะครับ ส่วนมากเขาก็นิยมกันใช้กันมากนะครับ ในมาเลเซียเลยว่า แล้วก็ในสามจังหวัดชายแดนภาคใต้นะครับ บีโดนะครับ บีโดดับไขว้นะครับ สินค้าจำพวกบีโดดับไขว้นี้ก็มีหลายอย่างนะครับ มีมีดพระและก็มีดพก และก็มีดกรีดยางที่ผมเล่าในคลิปที่ผ่านมาก็นี่แหละมีดกรีดยางนะครับ นี่นะครับ ความยาวใบมีด เก้าจุดเจ็ด นิ้วประมาณนี้นะครับ ด้าม ด้ามก็เกือบเกือบหกนิ้วนะครับ ห้านิ้วแปดนะครับ ก็มี ถ้าจะใส่ด้ามให้ยาวก็ก็ได้นะครับ มันมีสามารถใส่ด้ามได้นะครับ นี่นะครับบีโดนะครับ เป็นงานมาเลเซียนะครับ ติดสติกเกอร์พร้อมรับรองของแท้นะครับ มีรูด้วยนะครับ ตรงนี้ ตรงที่ด้ามก็มีรูด้วยเผื่อ เผื่อถ้าจะใส่ด้ามไม้ก็สามารถตอกตะปูที่รูได้เลยนะครับ นี่นะครับ นี่นะครับ สวยมากเลยนะครับ ถ้าใครสนใจก็ ทักไลน์ผมได้เลยนะครับ นี่ผมเพิ่งเอาลง รีวิวนะครับ นี่นะครับ อันนี้ใหม่เลยนะครับยังไม่ผ่านการใช้นะครับ กับบิโดเป็นงานมาเลเซียนะครับ ร่องมีดก็ประมาณ เจ็ดสิบห้าองศานะครับ มีแล้วแต่แล้วแต่แล้วแต่มีจะจะชอบองศาเล็กหรือว่าองศาใหญ่นะครับ ถ้ามีเบอร์เบอร์สั้นกว่านี้ก็ องศามันจะเล็กไม่ค่อยใหญ่นะครับ แต่ผมชอบองศานี้นะครับรู้สึกว่ามันถ้าทำงานแล้วมันจะคล่องดีนะครับ มันก็ ถ้าสมมุติว่าเอาไปตัดยางมันก็ สามารถทำงานได้ดีนะครับบีดอนะครับ บีดอครับงานมาเลเซียนะครับ เป็นงานของรัฐรัฐเประนะครับ ก็เขียน ที่ก็เขียนที่กระดาษนะครับเป็นของงานรัฐเประนะครับ รัฐติดชายแดนกับเบตงนี่เลยนะครับ ใช้เหล็กอย่างดีนะครับ ใครสนใจก็ทักไลน์ผมได้เลยครับเข้ามาสอบถาม ก็ใครสนใจก็รีบๆหน่อยนะครับของมีไม่ค่อยเยอะนะครับ ของจะมีมาเรื่อยๆแต่ว่ามาไม่ค่อยเยอะนะครับ ใครสนใจก็ ติดต่อมาได้นะครับ นี่นะครับมีดกรีดยางนะครับเป็น มีดกรีดยางของมาเลเซียนะครับ งานมาเลเซีย ใช้เหล็กดี คมนะครับพอเวลาเราเอาไปใช้งานมันก็คมนะครับ ตัดยางหนึ่งไร่สองไร่นี่ธรรมดามากเลยนะครับ ตัดร้อยสองร้อยต้นธรรมดา นี่นะครับ ใครสนใจก็ทักได้นะครับ ยี่ห้อนี้มีมานานๆครั้ง มีมานานๆครั้ง บางทีก็อาจจะไม่มีของไม่มี นะครับ นี่นะครับ บีโดบีโดดับไขว้ งานมาเลเซีย นี่นะครับ บิดอเพิ่งก็เพิ่งผมก็เพิ่งเอามารีวิวนี่นะครับ ยังไม่เคยเอามาลงรีวิวนะครับ ยังไม่เคยเอาลงมารีวิวนะครับ ใครสนใจก็ติดต่อผมได้นะครับ บางคนก็หาอยู่รุ่นนี้นะครับ นี่นะครับ บิดอบิดอ ใบมีด ยาว เก้าจุดเจ็ด นิ้ว แล้วก็ด้าม ด้าม ห้าจุดแปด นิ้วประมาณนี้นะครับ นี่นะครับ ใครสนใจก็ติดต่อมาได้นะครับ ใครเข้ามาดูช่องผมก็ฝาก กดติดตามและก็กดกระดิ่งด้วยนะครับ เพื่อไม่พลาด ชมคลิปต่อไปนะครับ คลิปดีๆต่อไปนะครับ ก็ ก็ขอก็ขอขอบคุณสำหรับคนที่ติดตาม ในช่องของผมนะครับ ก็สำหรับสำหรับเรื่องราวมีด ตัดยางบิโดก็ผมก็ มานำเสนอแค่นี้นะครับ ครับ สวัสดีครับ